สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลยต้องขอโทษด้วยนะที่แบบหายไปได้พักนึงแล้วอะเพราะว่าที่นี่ตอนนี้เป็นช่วง holiday เนาะเป็นช่วงเทศกาลก็ที่ผ่านมาจะเป็น Thanksgiving แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเจอคริสต์มาสแล้วก็ New Year ด้วย มันก็เลยจะค่อนข้างยุ่งหน่อยทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะวันนี้อ้อแวะมาเพราะว่าอยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆเนาะที่มีโอกาสได้ไปเห็นได้ไปทำเมื่อตอนอาทิตย์ Thanksgiving ก็คือ Thanksgiving ที่เนี่ยจะเป็นวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเนาะมีโอกาสได้ไปโบสถ์โบสถ์หนึ่งนะคะ ชื่อโบสถ์เซนต์พอลเนาะเขาจะมีเขาเรียกอะไรอะเสิร์ฟอาหารให้กับคนเร่ร่อน คนที่ไร้บ้านเป็น homeless อะไรเงี้ยนะคะ เขาจะเสิร์ฟอาหารเย็นอาหารตอนเย็นก็คือดินเนอร์เนี่ย วันจันทร์ถึงศุกร์5โมงถึง6โมงเย็น ก็อ้อมีโอกาสได้เข้าไปร่วมเมื่อวันที่ 9 ใช่ไหมเออวันที่ 9 เนาะไปร่วมกับเขาแล้วก็มีโอกาสได้ไปช่วยเขาเสิร์ฟอาหารให้กับคนที่เขาเป็น homeless นะคะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันเราได้ไปเห็นเหมือนเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยอะคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันทำอยู่ทุกวันได้เจอได้ใช้อะไรทุกทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย บางทีเราก็มองข้ามความสำคัญไปนะ คนที่เขาไม่มีคนที่เขาแย่กว่าเรายังมีตั้งเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟัง เพราะว่าถึงแม้ว่าหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าโอ้อเมริกาเป็นประเทศที่แบบเขาเรียกอะไรเหมือนมีทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนั้น มันจะมีคนที่เขาขาดแคลนยังมีคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนาะอ่ะวันนั้นที่ไปคือไปช่วยเขาเสิร์ฟอาหาร แล้วพอเสิร์ฟเสร็จแล้วเนี่ยตอนออกมาอ้อเดินออกมากับเพื่อนอีกคนนึง ก็จะมีคนที่เขายืนอยู่ตรงประตูอะ <coughs> อยู่ข้างนอกอะนะคะ ของข้างนอกโบสถ์อะสี่ห้าคนแล้วพอเราเดินออกมากับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาก็แบบมีคนคนนึงเขาถามอ้อบอกว่า ขอโทษนะครับ you มีโลชั่นไหมอะไรเงี้ย เราก็แบบไม่มีอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราเดินออกมากับเพื่อนใช่ไหมเราก็ไม่ได้คิดอะไรใครจะมาถือโลชั่นติดตัว เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แบบ เออ เราก็แบบณ moment นั้นน่ะนิดนึงเนาะก็แบบคิดว่าอะไรวะมาถาม ว่าเรามีโลชั่นไหมอะไรใครจะไปเดินถือโลชั่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วพอเดินมาเนี่ยตอนที่กลับมาที่รถเนี่ย พอดีเพื่อนก็จอดรถอยู่ติดกันนะเนาะเพื่อนก็บอกเอ๊ะฉันว่าฉันมีนะ ฉันซื้อโลชั่นมาขวดนึงยังไม่ได้เปิดใช้อะไรเงี้ยเดี๋ยวขอดูก่อน ปรากฏว่าเพื่อนก็เออเจออยู่ในรถนะยังไม่ได้เปิดใช้ก็เลยบอกว่า เราเดินเอากลับไปให้เขากันไหมอะไรเงี้ย ก็ มันตอนนั้นมันก็เริ่มมืดแล้วเนาะ6 โมงกว่าๆตอนนี้หน้าหนาวก็เริ่มมืดแล้ว แล้วก็คนก็ไม่ค่อยมีแถวนั้น เราก็แบบแอบแบบกลัวนิดนึง แต่ก็เอาเหอะเนาะคนเขาอยากได้อะเดินเอากลับไปให้เขากันดีกว่า เราก็เลยตัดสินใจเดินเอากลับไปให้เขาพอเอาไปให้เขาแล้วเขาแบบขอบคุณใหญ่เลยอะแบบ มันก็เหมือนแบบติดใจเรามาว่าเออสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย เราไม่ได้คิดอะไร เพราะว่า ก็คือแบบยอมรับผิดนิดนึงว่าณ moment เสี้ยววินาทีตอนนั้นที่แบบคนเขามาถามเราอะเราก็แบบรู้สึกแบบอะไรอะ มาถามขอโลชั่นอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบ ผิดนิดนึงอะเนาะว่าทำไมไปตัดสินเขาแบบช่วงณ moment นั้นแล้ว สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเราเนี่ยที่เราตื่นมา แล้วก็ใช้นู่นใช้นี่ทำนู่นทำนี่ไปแต่ละวันเนี่ยบางทีเราก็มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆว่ามันเป็นความจำเป็นนะ ยิ่งโดยเฉพาะหน้าหนาวแบบเนี้ยสิ่งเนี้ยโลชั่นเนี้ยเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราแทบจะแบบไม่ได้คิดเลย แต่แบบคนที่เขาไม่มีเนี่ย มันจำเป็นแล้วมันสำคัญนะอะไรเงี้ย วันนี้ อ้อได้วันหยุดก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบจะได้วันหยุดวันนี้ แต่พอดีมีเพื่อนขอ switch วันหยุดใช่ไหมเราก็เลยเออเอางี้ละกัน พอเรามีวันหยุดเนี่ย เรามีโอกาสได้แบบไปหาของมาทำแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปให้เขาสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือเหมือนเป็นแบบwinter essentials ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะอะไรที่มันสำคัญในช่วงหน้าหนาวเนี่ย คือก็จะทำที่คิดไว้ก็คือ อะไรอะโลชั่น chapstick ก็คือลิปบาล์มนะคะลิปมันนะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวิตามินซีเป็นเม็ดๆที่เหมือนลูกอมมาแต่มันเป็นวิตามินซี ก็เลยเมื่อคืนนี้เลยไปกว้านหามาหมดเลยทั้ง Walmart Target Market Basket ซื้อมาอย่างละ45 อัน โลชั่น 45 ขวด ลิปมัน 45 แท่ง แล้วก็วิตามินซี 45 ถุง กวาดมาเรียบเลย คือถ้าใครไปหาซื้อแล้วมันหมดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาเติมให้ใหม่เนาะ เมื่อคืนนี้ไปหาซื้อมาแล้วก็มานั่งแพ็คใส่ถุงเอง กว่าจะเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนนะคะ แต่ก็รู้สึกแบบทำไปแล้วมันก็แบบ happy เนาะทำให้จิตใจเราแบบเออรู้สึกดี รู้สึกตื่นเต้นว่าเราได้ทำสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่นเขาอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยตั้งใจว่า4โมงประมาณ4โมง4โมงครึ่งเงี้ยจะไปที่โบสถ์เพราะว่าเดี๋ยวประมาณ6โมงก็ต้องไปงานปาร์ตี้ของที่ทำงานเป็นปาร์ตี้แบบ holiday party นะคะ ก็จะเอาเนี้ยไปให้เขาก่อน คิดว่าเพราะครั้งที่แล้วที่ไปนะมีประมาณสัก 36-37 คนที่เขามาที่โบสถ์นะคะ มาทานอาหาร เราก็เลยแบบกะสัก 45 ชุดละกัน คิดว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด 45 ชุด เพราะเขาบอกว่าช่วงเทศกาลเนี่ยคนเขาไม่ค่อยมีมาเยอะ ถ้าเกิดเป็นช่วงปกติก็อาจจะมีมากถึง 50-60 คนนะคะ เอาเป็นว่าลองที่ 45 ก่อน แล้วก็ อะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยที่เราพอทำได้อะเราก็ทำเนาะ คือมันไม่ได้หนักหนาอะไร ถามว่า ค่าใช้จ่ายเยอะไหมตอนแรกก็คิดว่าคงไม่เท่าไหร่มั้งแค่ของแค่ 2-3 อย่างในถุงอะไรเงี้ยแต่พอทำมา 45 อันก็เออเฮ้เยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง budget ตัวเองต้องแบบตั้งงบประมาณอยากจะแบบใช้จ่ายอะไรอยากจะทำอะไรก็ต้องหาที่แบบ ตัดลงมาอาจจะแบบวันนี้อาจจะตั้งใจทำเรื่องนี้ก็งดออกไปกินข้าวนอกบ้านสักวันสองวันอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไม่หนักหนาคือ รู้สึกว่าเราได้มาทำอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นมันก็ทำให้จิตใจเราแบบมันดีขึ้นมาด้วยนะคะ ก็อยากจะแบบ แวะมาบอกเพื่อนๆว่าหายหน้าหายตาไปเพราะช่วงนี้เรามีกิจกรรมที่เราต้องทำเยอะเนาะมันเป็นช่วงเทศกาลแต่ไม่ลืมนะคะที่เคยสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่อ้อจะมานั่งเล่าให้ฟัง ว่าตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเริ่มทำงานที่นี่จนมาถึงตรงจุดเนี้ยมันมายังไงเป็นไปยังไงมายังไงเนาะแล้วก็มี อะไรที่แบบพอจะมาแชร์ให้กันได้แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอื่นก็ถามมาได้นะแล้วเดี๋ยวยังไง อ้อจะหาเวลามาอีกทียังไงหลังปีใหม่คิดว่าน่า จะทุกอย่างเริ่มจะเบาบางแล้วก็ ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่แล้วเนาะทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวยังไงอ้อขอไปเตรียมตัวก่อนของจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะ ใกล้จะ3 โมงละใกล้จะบ่าย 3ละเดี๋ยวสักพักก็จะต้องออกแล้วเนาะยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะที่เมืองไทยก็เริ่มหนาวแล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว ทานวิตามินซีเยอะๆเนาะจะได้ไม่ต้องเจ็บป่วยไม่ต้องเป็นหวัดกันแล้วก็ดูแลตัวเอง ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าเกิดไม่ได้มาเจอกันตอนคริสต์มาสหรือปีใหม่ยังไงก็ขออนุญาตณโอกาสนี้อวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ปลอดภัยนะคะมีความสุขกันมากๆนะคะยังไงอ้อขอตัวไปก่อนละกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย